ภูเขาหิมาลายัน ไหลลงมาประเทศเพื่อนบ้าน แบ่งกั้นสามดินแดน หนึ่งคือประเทศไทย สองคือ สปป.ลาว สามคือเมืองพม่า อิทธิพลวัฒนธรรมผ้าซิ่นอันเป็นที่ประจักษ์แห่งชาวไทลื้อ ผ้าใดก็บ่งามเต้าผ้าไทลื้อ จึงมีก๋านจัดแป๋งเป๋นหงส์ลายคำผ้าประจ๋ำจังหวัด เกิดขึ้นด้วยแรงประสานแห่งชาวไทลื้อ วัฒนธรรมจุลกฐินต่อผ้าฝ้าย ต้องยกให้สำหรับศรีดอนชัยท่าข้าม บ้านไหนบ่เต้า เมืองไหนบ่เปียงศรีดอนชัยเจียงของ ในส่วนของก๋านฟ้อนนั้น เฮาจะฟ้อนไปเรื่อยๆ จ๋นกว่าจะหมดเน่อ เพราะนั้นก็เจิญคณะจ้างฟ้อนเฮากิ๋นข้าวก่อนนะครับเน่อ กิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนกั๋นไป พอเถิงคิวของ